อันนี้มันกระเผือกเด้อจ้า นี่เด้อมันกระเผือกเด้อ นี่ เอาเท่าไหร่จ้า เอารวมไหมคะ จ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ทอดนี่เป็นมันกระเผือกเด้อจ้า ผู้ใดที่ว่าต้องการแป้งสำเร็จรูปเด้อจ้าแม่ค้าขายโลละร้อยเด้อค่ะ แม่ค้าขายอยู่จินดามณีเด้อจ้า สะพานหนึ่งเด้อจ้า ตลาดเก่าจินดาเด้อค่ะ เทิดไทยสามสามเด้อค่ะ ใครต้องการมาซื้อได้เด้อจ้า ผู้ใดอยากซื้อแป้งสำเร็จรูปก็ซื้อได้เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็มามาซื้อ ไปชิมก่อนเด้อค่ะ อันนี้สูตรนี่กรอบนอกนุ่มในเด้อจ้า บ่มีสูตรกล้วยผู้ใดเป็นแบบนี้เด้อค่ะ มีสูตรเดียวเด้อค่ะ นี่มันเผือกเด้อจ้า นี่เผือกหน้าตาเป็นแบบนี้เด้อค่ะ อันนี้เราใส่แป้งกับ อ่า มะพร้าวขูดเนาะค่ะเนี่ย มะพร้าวขูด เรา เราซื้อมาที่ยังบ่ได้คั้นน้ำออกเด้อค่ะ นี่ อ่า แล้วก็น้ำกะทิหัวหางเด้อจ้า นี่ อันนี้แป้งเราเด้อค่ะ เข้มข้นแบบนี้เด้อค่ะ สูตรคนอื่นเขาที่เขาบอกว่า ซื้อมะพร้าวมา แล้วมาคั้นน้ำมันออกนะ มันบ่แซ่บเด้อจ้า สูตรแม่ค้านี่บ่ได้คั้นน้ำออกเด้ น้ำก็ใส่ต่างหากเด้หัวหางนี่ อันขูดก็ใส่ต่างหากเด้ สูตรแม่ค้าบ่ได้คือสูตรผู้อื่นเด้อค่ะ บ่อมน้ำมันเด้อจ้ะ ค่ะ เขาไปดูคลิปคนอื่นเนาะค่ะ เขาว่า คันบ่คั้นน้ำ คันบ่คั้นนั่น ซื้อมาอั่นมะพร้าวขูดมาคันบ่คั้นออกอะมันสิอมน้ำมัน สูตรแม่ค้าบ่ได้ บ่ได้อั่น บ่ได้อั่นคั้นน้ำออกเด้อค่ะ น้ำมันก็บ่อมเด้อค่ะ แม่ค้าใส่ทั้งขูดทั้งคั้นน้ำ นี่เด้อค่ะ อันนี้ทอดเผือกกับมันเด้อจ้ะ ไฟเบาๆเราต้องใส่เผือกกับมันเด้อค่ะ เพื่อจะให้มันสุกข้างในเด้อค่ะ ถ้าไฟแรงมันบ่สุกเด้อค่ะ สูตรนี้ เพราะว่าเผือกกับมันเราทำชิ้นหนาเด้อ บ่ได้ทำชิ้นบางเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ ผู้ใดสนใจอยากซื้อแป้งสำเร็จรูปเด้อค่ะ แม่ค้าบ่ขายสูตรเด้อค่ะ แม่ค้าขายแค่แป้งเด้อจ้า ค่ะ ขายแค่แป้งสำเร็จรูปเด้อจ้า โลละร้อยเด้อค่ะ นี่ อุปกรณ์กล้วยทอดเด้อค่ะ บ่มีหยัง มีหม้ออันหนึ่ง แล้วก็เตาแก๊ส แล้วก็มีที่กรองนี่เด้อค่ะ นี่ แล้วก็มีพระธาตุนี่ค่ะ นี่เด้อค่ะ นี่ก็มีอันนี้อันหนึ่งค่ะ ก็สามารถ อ่า ทำเป็นอาชีพได้แล้วเด้อค่ะนี่ เอาส่ำนี้แหละเด้อค่ะ แม่ค้ามาไลฟ์ให้เบิ่งแค่นี้เด้อค่ะ